คนราศีเมถุนค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หยิบไพ่ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ สามดาบค่ะ ใบที่สองค่ะ สองเหรียญค่ะ ใบที่สามค่ะ เก้าถ้วยค่ะ ใบที่สี่ค่ะ สี่ถ้วยค่ะ ใบที่ห้าค่ะ ห้าถ้วยค่ะ คนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพในทางเดินหายใจนะคะ อาจจะมีโอกาสเป็นหวัดนะคะ ภูมิแพ้กำเริบนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะมี สุขภาพเกี่ยวกับ อารมณ์จิตใจนะคะ ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวได้ง่ายนะคะ หรือว่าหงุดหงิดได้ง่ายในช่วงเวลานี้ค่ะ การเงินของคุณนะคะ จะค่อนข้างมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงเวลานี้นะคะ แต่รายได้ของคุณก็มีเข้ามาค่ะ ทำให้คุณต้องเอาเงินไปหมุนในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ คุณ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เอ่อ โดยเฉพาะ ที่แก่กว่าคุณเยอะๆนะคะ มา ให้ความเอ็นดูคุณนะคะ ถ้าบางคนนะคะที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นการที่ผู้ใหญ่นะคะ ให้ความเอ็นดูนะคะ หรือว่าชื่นชอบในตัวคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีคนรักนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ มีแฟนที่เป็นคนที่อายุแก่กว่าได้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณ ปรารถนาถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะ ได้มาแต่ว่าไม่ถูกใจไม่ตรงใจคุณสักทุกเรื่องนะคะ บางอย่างคุณอาจจะมองว่า เอ่อ เป็นเรื่องที่คุณ ไม่ชอบนะคะ แต่ว่ามีในตัวของคนที่คุณรักนะคะ แต่คุณก็ต้องเอ่อ ทำใจนะคะแล้วก็ถ้ายอมรับกันได้ก็สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ไปได้ค่ะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของข้าวของพังเสียหายได้นะคะซึ่งเป็นข้าวของรักนะคะ จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของข้าวของพังเสียหายของรักพังเสียหายได้ในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอให้คนที่เกิดราศีเมถุนทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ